ตอบไปเลย พูดใหม่
มา เขาสำรวจเรื่องรัฐบาลนายกอุ๊งอิ๊งไปไหวไหมเออ จากการสำรวจนะคะเมื่อถามความเชื่อของประชาชนต่อการอยู่รอดของรัฐบาลนายกแพทองธาร จากสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันก็อย่างที่เห็นกันแหละนะคะว่า หลายคนก็รู้สึกว่าโอ้จะไหวไหมเนาะคำร้องก็เยอะแยะเต็มไปหมดสารพัดสารเพเรื่องราวที่ประเดประดังเข้ามา ก็เลยนำมาสู่การสำรวจและผลออกมาปรากฏว่ายังไงรู้ไหมคะ ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหกแปด อันนี้คืออันดับหนึ่งนะ เชื่อ ว่า จะไปต่อได้จนครบเทอมไปเลยจ้า ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะทุกคนแล้วอันดับสอง ลดลงมาเหลือร้อยละ สิบเก้าจุดศูนย์แปด ก็เชื่อว่าจะไปต่อได้อีกประมาณสองปีนะก็คือปีหกเก้า ร้อยละ สิบหกจุดแปดเจ็ด ระบุว่าเชื่อว่าจะไปต่อได้อีกประมาณหนึ่งปีก็คือปีหกแปด แปลว่าปีหน้าไปแล้วทำนองนี้นะคะ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ระบุว่าเชื่อว่าจะไปต่อได้จนเกือบเกือบครบเทอมในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คือนี่ถ้าเอา ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหกแปด อันดับหนึ่งที่เชื่อว่าไปต่อได้จนครบเทอม มารวมกับตรงนี้ก็คือ เกินครึ่งไปเลยนะคะที่เชื่อว่าแบบ ยาวๆอ่ะยาวเลยยาวไปยาวไปนะคะ แล้วก็มีแค่ร้อยละ เก้าจุดเจ็ดเจ็ด เท่านั้นเองนะคะที่เชื่อว่าจะไปต่อได้ไม่เกินสิ้นปีนี้อืมใครที่เชื่อว่าภายในสิ้นปีนี้รัฐบาลอิงไม่อยู่แล้วนี่ถือว่าเป็นเสียงส่วนน้อยมากๆจากผลสำรวจนี้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ ถามถึงปัจจัยอ่า ปัจจัยที่จะส่งผลให้รัฐบาลแพทองธารไปต่อไม่ได้คืออะไร แม้ว่าประชาชนส่วนใหญ่จะเชื่อว่าอยู่ยาวๆครบเทอมไปเลยจ้าอันนี้เป็นความเชื่อของประชาชนส่วนใหญ่ที่นิด้าโพลเขาไปสำรวจนะคะ แต่ถามว่าแล้วมันพอจะมีปัจจัยอะไรไหมที่แบบมันจะไปต่อครบเทอมไม่ได้ ร้อยละ สามสิบสี่จุดสี่สาม บอกว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ไม่เป็นไปตามที่สัญญาและคาดหวัง แปลว่าอันนี้ประชาชนให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นอันดับหนึ่งเลยนะคะเรื่องของเศรษฐกิจคือถ้าเศรษฐกิจแย่ ภายในแบบ ปีสองปีแก้ไม่ได้เนี่ย ไปแน่ทำนองประมาณนั้นนะคะ ถัดลงมาใกล้ๆกันเลยค่ะร้อยละ สาม สิบสองจุดห้าสอง เนี่ย บอกว่ากลุ่มนักร้องเรียนนะที่พุ่งเป้าไปยังคุณทักษิณแล้วก็เพื่อไทยเออ แปลว่าที่เรามองว่ามันจะเป็นเรื่องการเมืองมากกว่าที่จะทำให้อิงไปเนี่ยแต่จากโพลนี้เนี่ยมาเป็นอันดับสองนะคะซึ่งถามว่าตัวเลขมันก็ไม่ได้ห่างกันเยอะหรอกนะ แต่มันสะท้อนว่าประชาชนเนี่ยมองเรื่องของปากท้องเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถัดมา ร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสี่เจ็ด ค่ะบอกว่าการบริหารที่ผิดพลาดของนายกแพทองธารจนนำไปสู่สถานการณ์วิกฤตร้อยละ ยี่สิบแปดจุดแปดห้า บอกว่ากลุ่มนักร้องเรียนที่พุ่งเป้าไปยังนายก อ๋อเป็นนายกแพทองธารแล้วก็เพื่อไทยเออ อืม เขาเหมือนมีความแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอะ แบบว่าสลับสลับกันนิดนึง คืออ่ะอันดับหนึ่งมองเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ถ้าไม่เป็นไปตามที่สัญญาและคาดหวังอันดับสองการร้องเรียนที่พุ่งเป้าไปที่คุณทักษิณและเพื่อไทยและกลับมาที่อันดับสามเนี่ยเป็นเรื่องการบริหารที่ผิดพลาดของตัวนายกแพทองธารนะคะ แล้วก็ถัดลงมาเนี่ยก็เป็นการร้องเรียนที่พุ่งเป้าไปที่คุณแพทองธารนะ แล้วก็อันนี้มันจะใกล้ๆกันนะคะสามสิบสี่กับสามสิบสองแล้วก็มายี่สิบเก้ากับยี่สิบแปดทีนี้กระโดดลงมาที่อันดับ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด บอกว่าการบริหารงานที่ไม่ระมัดระวังจนอาจเกิดการทุจริตคอร์รัปชัน น่าสนใจตรงนี้เหมือนกันนะคะทุกคนว่า หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยรัฐบาลนี้ ทุจริตเชิงนโยบายไหมกับภาพจำของคุณพ่อในอดีต แต่กลายเป็นว่าคนไม่ค่อยไปโฟกัสไอ้เรื่องว่าจะทุจริตไหมหรือไม่ทุจริตหรืออะไรใดๆนะคะ เป็นห่วงเรื่องปากท้องเรื่องการร้องเรียนอะไรมากกว่าที่อาจจะทำให้รัฐบาลแพทองธารเนี่ยไปต่อไม่ได้แต่เรื่องการทุจริตเนี่ยมาเป็นอันดับห้าที่ร้อยละ สิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด ทีนี้ถัดมาที่ใกล้เคียงกันนะคะ สิบเจ็ดจุดสองห้า ก็คือความขัดแย้งในพรรคร่วมแล้วก็ถัดลงมาอีกใกล้เคียงเหมือนกัน สิบหกจุดหกสี่ บอกว่าไม่มีปัจจัยใดๆที่จะให้รัฐบาลแพทองธารไปต่อไม่ได้ เฮ้ย มันน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็มีคนจำนวนที่ไม่น้อยเลยนะ สิบหกจุดหกสี่ ที่มองว่า ไม่มีจ้ะไม่มีปัจจัยอะไร ที่จะสามารถทำให้รัฐบาลแพทองธารไปต่อไม่ได้ อืม น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับท่อนนี้เอาล่ะ ทีนี้พอผลออกมาเป็นแบบนี้อันนี้แอนอ่านไม่ครบนะแอนเอาคร่าวๆก็แล้วกันนะคะ ไปดูกันที่รัฐบาลก่อนเนาะก่อนที่จะไปดูซีกส่วนอื่นว่าเขามองยังไงนะคะ คุณจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะ ที่ปรึกษาของนายกก็บอกว่ารัฐบาลขอขอบคุณนะประชาชนที่ตอบแบบสอบถามของนิดาโพลนะ ซึ่งผลการสำรวจที่ออกมาเนี่ยก็พบว่าประชาชนเชื่อมั่นว่าจะไปต่อได้และจะอยู่จนครบเทอมเนี่ยรัฐบาลขอขอบคุณประชาชนที่เชื่อมั่นในเสถียรภาพของรัฐบาล ยืนยันรัฐบาลพร้อมเดินหน้าทำงานให้หนักขึ้น เพื่อขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าและเพื่อแก้ไขปัญหายกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่ดีขึ้นผ่านโครงการและมาตรการต่างๆตามที่ได้แถลงนโยบายไว้อ่ะก็ ปลาบปลื้มกันไปนะคะสำหรับฟากฝั่งรัฐบาล ทีนี้พามาดูกันที่ฝ่ายค้านกันบ้างอย่างคุณสิริกัญญาตันสกุลนะคะนี่เห็นว่าเขาก็มีการสำรวจโพลเหมือนกันนะ เออเดี๋ยวขอดูนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ว่าเป็นโพลของอะไรที่ พบว่าคุณไหมเนี่ยก็ถูกเป็นนักการเมืองฝ่ายค้านโดดเด่นนะอืมน็อตกรุงเทพโพลนะคะที่สำรวจออกมาเรื่องการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านซึ่งคุณไหมเนี่ยก็ได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งเลยแต่ทีนี้ถามในเรื่องของนิด้าโพลเนี่ย คุณไหมก็ บอกว่าต้องดูนะคะว่าอีกร้อยละห้าสิบแปดเต็มเนี่ย เอ่อร้อยละห้าสิบแปดเนี่ยเต็มไปด้วยสาเหตุอะไรเออคือเหมือนกับ สี่สิบเอ็ดจุดหกแปด เชื่อว่าจะไปต่อได้จนครบเทอมถูกไหมคะแต่จริงๆก็มีอีกประมาณนึงเหมือนกันที่มองว่าใกล้ๆครบเทอมนะคะ เอ่อคุณหมายบอกว่าสาเหตุหลักที่มีคนพูดถึงมากที่สุดเนี่ย ก็เป็นเรื่องของการที่ไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจดีได้ตามที่สัญญาเอาไว้ แต่ก็เป็นเรื่องที่ยังสามารถแก้ไขได้นะคะ และคุณใหม่ก็ยังคิดว่าเพื่อไทยและรัฐบาลของเพื่อไทยเนี่ย น่าจะเร่งเดินหน้าทำให้เศรษฐกิจกลับมาดีนะหากเราสังเกตดูตั้งแต่รัฐบาลแพทองธารมาเนี่ย ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมานะคะจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีการเริ่มประชุมและการสัญญาที่บอกว่าจะมีการเริ่มประชุมช่วงปลายเดือนเนี่ยก็ยังไม่มีการประชุมสักทีนะคะ นโยบายที่มีก็ยังเป็นนโยบายเดิมนะที่ดำเนินการมาตั้งแต่รัฐบาลของคุณเศรษฐาเช่นอะไรบ้าง แจกเงินสดให้กับกลุ่มเปราะบางแล้วก็หลายๆโครงการนะคะที่เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังไม่เห็นถึงความชัดเจนรวมถึงโครงการใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการแก้หนี้เนี่ยนะคะซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลแพทองธารที่ได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแต่จนทุกวันนี้ค่ะเราก็ยังคงไม่เห็นอย่างเป็นรูปธรรมของการแก้ปัญหานี้แต่ยังพอมีเวลาค่ะคุณไหมบอกว่าขอให้ทางรัฐบาลแพทองธารเนี่ย เร่งรัดออกนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะทั้งในระยะสั้นแล้วก็การแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างในระยะยาวออกมาให้รวดเร็วยิ่งขึ้นซึ่งก็น่าจะสามารถยืดระยะเวลาการทำงานของรัฐบาลนี้ไปได้อีกและทำให้ไม่จำเป็นต้องยุบสภาก่อนที่จะอยู่ครบเทอมนะคะส่วนความไม่ชัดเจนของโครงการ Digital Wallet เฟส สอง เนี่ยเป็นเรื่องที่ประชาชนยังเฝ้ารออยู่ว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อซึ่งทั้งหลายทั้งปวงค่ะหากฟังจากคำพูดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะ แล้วก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่เห็นว่ามีความจำเป็นจะต้องประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาก่อนเนี่ยแต่จนแล้วจนรอดนะคะก็ยังไม่มีการประชุมเลยแม้แต่ครั้งเดียวแม้จะมีการนัดประชุมไปแล้วก็กลับถูกยกเลิกไปก่อนประชาชนยังคงเฝ้ารออยู่เพราะ เมื่อคุณไหมได้ฟังเสียงจากในพื้นที่ก็กลายเป็นว่าหมื่นบาทแรกที่ลงมาเนี่ยนะคะก็ไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมามีชีวิตชีวาเท่าที่ควรจึงยังคงรอแนวทางแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนในระยะต่อไปรวมถึงคนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ในตอนนี้ก็ยังคงรอคำตอบว่าจะได้หรือไม่ได้อย่างไรขอให้รีบแสดงความชัดเจนออกมาเพราะว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเป็นความเชื่อมั่นล้วนๆนะคะและรัฐบาลนี้ก็มีแต้มต่อนะในเรื่องชื่อเสียงในการที่เคยทำให้เศรษฐกิจเนี่ยดีได้แต่ก็อย่าให้เสียชื่อก็แล้วกันคุณไหมบอกต้องรีบกู้ความเชื่อมั่นกลับคืนมาสำหรับเรื่องเงินเฟ้อนะคะขณะนี้อาจจะไม่ได้สูงมากแต่ว่าค่าครองชีพขึ้นแล้วมันไม่ลงเด้อจ้ะจึงไม่จำเป็นจะต้องมีงบประมาณที่จะมาชดเชยเยียวยาจึงจำเป็นนะคะจึงจำเป็นจะต้องมีงบประมาณที่จะมาชดเชยเยียวยาหรือช่วยเหลือประชาชนในระยะที่ค่าครองชีพเนี่ยยังสูงอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาน้ำมันแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจฐานรากนะคะที่อาจต้องมีการกระตุ้นรอบใหม่หรือไม่อย่างไร เนื่องจากงบประมาณที่ใช้ไปก่อนหน้านี้ไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมานะคะแล้วก็อาจจะต้องไปดูในเรื่องอื่นก่อนอย่างเช่นการแก้หนี้เพราะว่าไม่อย่างนั้นค่ะใส่เงินลงไปเท่าไหร่เนี่ยคนก็เอาไว้ใช้หนี้หมดนะถามว่าถ้าหากยังจัดการไม่ดีเนี่ยจะทำให้เป็นตัวมัดในการล้มรัฐบาลได้หรือเปล่าคุณไหมบอกว่าแน่นอนเลยค่ะเป็นอย่างที่ประชาชนได้ให้ความเห็นเอาไว้นั่นแหละวันเนี้ยจะเป็นสาเหตุแรกที่ทำให้รัฐบาลอิงเนี่ยนะคะอยู่ไม่ครบเทอมบางคนบอกว่าเป็นเรื่องปัญหาเศรษฐกิจที่ทำให้ไม่สามารถทำได้ที่หาเสียงไว้ก็เป็นไปได้ค่ะที่สุดท้ายพอไม่ได้ทำตามที่สัญญาไว้เศรษฐกิจไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่โฆษณา สุดท้ายความนิยมจากประชาชนก็คงจะถดถอยลงเรื่อยๆแล้วก็เป็นสาเหตุที่อาจจะต้องยุบสภาก่อนอยู่จนครบวาระนั่นเองนะคะทีนี้พามาดูมุมของคุณเทพไทยกันบ้าง คุณเทพไทยเนี่ย ก็ได้แสดงความเห็นนะคะ กับกรณีผลของนิด้าโพลที่ออกมาที่ว่าประชาชนเชื่อมั่นว่ารัฐบาลอยู่ครบเทอมเนี่ย มุมของคุณเทพไทยบอกอุ้ยมีเพียง สี่สิบเอ็ดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะส่วนที่เห็นว่าไม่ครบเทอมแต่แตกต่างกันในเงื่อนไขเนี่ยรวมทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เออแปลว่าคุณเทพไทยเขาเอาที่มองว่าใกล้ๆครบเทอมอ่ะ เอาไปรวมอยู่กับทางอื่นแต่ว่าของแอนอ่ะเอาใกล้ๆครบเทอมอ่ะเอาไปรวมอยู่กับครบเทอมนะคะก็อาจจะมองต่างมุมกันเนาะแต่เอาล่ะมุมของคุณเทพไทยก็แสดงให้เห็นว่าเนี่ยประชาชนที่เชื่อว่ารัฐบาลอยู่ครบอยู่ไม่ครบเทอมอ่ะสูงกว่าเห็นเห็นเออสูงกว่าที่เห็นว่าอยู่ครบเทอมนะ สิบหกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเหตุผลที่ประชาชนคิดว่ารัฐบาลอยู่ไม่ครบเทอมก็มีหลายเหตุผลมีน้ำหนักแตกต่างกันไปแต่ในฐานะที่เป็นผู้สังเกตการทางการเมืองเนี่ยจะขอวิเคราะห์ว่าสาเหตุที่ทำให้รัฐบาลอาจอยู่ไม่ครบเทอมประมวลมาจากผลนิด้าโพลเนี่ยนะคะคุณเทพไทยบอกว่าน่าจะมีอยู่สี่ประการด้วยกันหนึ่งก็คือ รัฐบาลนี้เนี่ยนะคะเป็นรัฐบาลผสมพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยมีจุดยืนแล้วก็อุดมการณ์แตกต่างกันมาจับขั้วกันเป็นรัฐบาลเพราะว่าเงื่อนไขการไม่ต้องการให้พรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นรัฐบาลจึงเป็นการรวมตัวกันแบบผลประโยชน์เฉพาะหน้าค่ะแล้วก็เป็นการรวมตัวแบบหลวมๆนะซึ่งสุ่มเสี่ยงต่อความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันสูงมากเมื่อเกิดความขัดแย้งในระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลก็ทำให้รัฐบาลเนี่ยอยู่ไม่ครบเทอมซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยนะคะที่ประชาชนเนี่ยสะท้อนมาด้วยนะว่าอาจจะทำให้รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะไปต่อได้ครบเทอมนะคะ ประการต่อมา มีการยื่นคำร้องต่อองค์กรอิสระเนี่ยจำนวนมากเพื่อให้ตรวจสอบรัฐบาลชุดนี้นะคะว่ากระทำผิดหรือมีการกระทำฝ่าฝืนบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือไม่เมื่อมีการยื่นคำร้องไปหลายฉบับถูกไหมคะก็มีโอกาสที่จะพลาดท่าได้บ้างล่ะทำให้รัฐบาลมีความผิดตามคำร้องฉบับใดฉบับหนึ่งจนทำให้รัฐบาลชุดนี้มีอันเป็นไปเป็นรัฐบาลอยู่ไม่ครบเทอมได้อ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นอยู่ในอันดับสองแล้วก็อันดับสี่เกี่ยวกับเรื่องคำร้องต่างๆนะคะที่ประชาชนก็มองว่าเป็นปัจจัยที่อาจจะทำให้เนี่ยอยู่ไม่ครบเทอมถัดมาค่ะ อืมเกิดจากผลงานของรัฐบาลในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนที่รัฐบาลชุดนี้หาเสียงให้คำมั่นสัญญากับประชาชนมีการโฆษณาชวนเชื่อไว้เยอะจนประชาชนเนี่ยตั้งความหวังไว้สูงเมื่อรัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จทำให้ประชาชนผิดหวังก่อให้เกิดกระแสความไม่พอใจกดดันให้ให้รัฐบาลเนี่ยต้องลาออกจนอายุรัฐบาลไม่ครบเทอมนะคะซึ่งเอาจริงเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยอันดับหนึ่งเลยที่ประชาชนสะท้อนผ่านนิด้าโพลนะคะว่าอาจจะทำให้รัฐบาลอิงเนี่ยอยู่ไม่ครบเทอมถัดมาค่ะมีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้มีผล มีปัญหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเกิดการทุจริตเชิงนโยบายซึ่งเคยเกิดขึ้นจากนโยบายประชานิยมในยุคของรัฐบาลทักษิณมาแล้วจนประชาชนต้องออกมาชุมนุมเดินขบวนขับไล่ทำให้รัฐบาลมีอันเป็นไปก่อนครบวาระได้เช่นกันซึ่งจากเหตุผลสี่ข้อนี้ค่ะคุณเทพไทยบอกอาจจะมีข้อใดข้อหนึ่งแหละที่ทำให้รัฐบาลมีอันเป็นไปก่อนครบวาระสี่ปีของรัฐบาลได้คุณเทพไทยบอกเนี่ยเห็นข่าวโฆษกรัฐบาลออกมาขอบคุณประชาชนที่เชื่อมั่นว่ารัฐบาลเนี่ยอยู่ครบเทอมสูงแต่ในข้อเท็จจริงคุณเทพไทยบอกมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะรัฐบาลเนี่ยกำลังหลงประเด็นเพราะคะแนนรวมของผู้เห็นว่ารัฐบาลอยู่ไม่ครบเทอมเนี่ยรวมกันแล้วสูงกว่าที่เห็นว่ารัฐบาลอยู่ครบเทอมนะครับอ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การเอามารวมเนอะว่า เอาอันไหนไปรวมกับตรงไหนเพราะ อย่างของแอนน่ะ มันมีอยู่เก้า เดี๋ยวนะคะ ที่นี่นี่ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า เชื่อว่าจะไปต่อได้จนเกือบเกือบเกือบครบเทอมเออคือไอ้เกือบเกือบครบเทอมอ่ะแอนก็รู้สึกว่ามันน่าจะไปอยู่กับครบเทอมไหมแอนก็เลยเอาไปรวมกันแอนก็มองว่าเกินครึ่งแต่ของคุณเทพไทยอ่ะก็เกือบครบเทอมแต่มันก็ไม่ครบเทอมจะเอาไปอยู่กับครบเทอมไม่ได้ก็อยู่อีกฝั่งนึงมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าประชาชนเชื่อว่าอยู่ครบเทอมอ่ะน้อยกว่าอยู่ไม่ครบเทอมนั่นเองนะคะทีนี้ครบไม่ครบเนี่ยอันนี้มันเป็นความเห็นจากนิด้าโพลแต่ค่ะ ก็มีพี่เต้พี่เต้พระรามเจ็ดพี่เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดพี่เต้มงคลกิจนี่แหละนะคะทุกคนสุขสินธารานนท์เนี่ยแหละ แกออกมาต้องใช้คำนี้นะปูดเออเพราะจะใช้คำไหนได้ล่ะนอกจากถ้าถ้าไม่ใช่ใช้คำว่าปูดเนี่ย คือพี่เทพไทยเอ้ยไม่ใช่พี่เทพไทยพี่เต้เนี่ยนะคะ ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ปูดข่าวว่า ให้จับตาดูอาจจะมีการประกาศยุบสภาเร็วๆนี้แหละค่ะทุกคนมา มาแบบมาสวนโพไปเลย โพนิด้าบอกประชาชนเชื่อว่ารัฐบาลนี้จะสามารถอยู่ได้ครบเทอมนะแต่พี่เต้บอกเลย ให้จับตาและแกมั่นใจนะคะว่าเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นจริงแน่นอนนะคะ โดยพี่เต้ค่ะ แกคือตอนนี้คนก็สงสัยกันนะว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น พี่เต้ตอนนี้แกอยู่พรรคประชาธิปัตย์นะคะอ่าเราทวนความจำนิดนึงนะก่อนหน้านี้แกตั้งพรรคพรรคไทยศรีวิไลอ่าที่คนก็ไปแซวกันว่าเป็นสสปัดเศษบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นพอมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่เป็นบัตรเอ่อสองใบนะเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบเนี่ยนะคะก็เลยเป็นเหตุให้ พรรคไทยศรีวิไลตอนนี้เหมือนก่อนหน้านี้ภรรยาจะอยู่อยู่มั้งตอนนี้ก็ลาออกไปแล้วด้วยเนี่ยนะคะ เอาณปัจจุบันเลยพี่เต้ตอนนี้อยู่พรรคประชาธิปัตย์ซึ่ง ร่วมรัฐบาลอยู่กับพรรคเพื่อไทยในขณะนี้นะคะอ่ะเราก็ทวนความจำกันก่อน ทีนี้เขาบอกว่า ดูเหมือนว่าข่าวคราวในวงการทางการเมืองไทยกำลังมีอะไรให้ต้องจับตา จับสังเกตกันซะแล้วค่ะ เมื่อจู่ๆพี่เต้มงคลกิจเนี่ยได้ออกมาโพสต์คาดการเหตุที่จะเกิดขึ้นภายในสภาระยะ เก้าสิบ วันต่อจากนี้แม่ มันช่างช่างอยู่ในกลุ่มแบบน้อยๆอ่ะที่มีความเชื่อว่าอันนี้ผลสำรวจนิด้าโพลนะจากผลสำรวจนิด้าโพลที่จะมีอยู่ประมาณเหมือนไม่ถึงสิบอ่ะเชื่อว่ารัฐบาลอิงเนี่ยอยู่ได้ไม่เกินสิ้นปีนี้นะคะ และถ้าเรามาดูเนี่ยภายในระยะเวลา เก้าสิบ วันเดือนนี้เดือน ปลายเดือนตุลาคมแล้วเนาะพฤศจิกาธันวาก็เนี่ยประมาณต้นต้นปีหน้าเนี่ยก็ต้องไปแล้วทำนองประมาณนี้เนี่ยนะคะ พี่เต้แกโพสต์เมื่อวันที่ยี่สิบหกตุลาคม อืมแหมนี่เต้ผู้มาก่อนการหรือเปล่านะคะ มาก่อนโพนิด้านะ บอกว่า คาดไม่เกินเก้าสิบวันคงมีการประกาศยุบสภา ก่อนศาลรัฐธรรมนูญจะสั่งยุบพรรคหนึ่งบวกหกพรรคการเมือง พรรคที่จะลงสมัครคงชื่อใหม่หลายพรรค ประชาชนคงงงกันจำไม่ได้ตายแล้วนะคะทีนี้ชาวเน็ตที่ติดตาม เฟซบุ๊ก ของพี่เต้เนี่ยนะคะก็ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะหนึ่งในนั้นบอกว่าฟันธงหรือไม่กับเหตุการณ์นี้พี่เต้ตอบด้วยนะคะพี่เต้ตอบกลับทันทีเลยว่า เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเพราะฉะนั้นงานนี้คงต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะว่าจะมีการประกาศยุบสภาจริงๆตามที่พี่เต้แกคาดการเอาไว้หรือไม่เพราะฉะนั้นแม่การเมืองในช่วงนี้นี่กระพริบตาไม่ได้จริงๆเลยนะคะ เพราะถ้าเรามาดูปัจจัยทั้งหลายทั้งปวงน่ะอย่างที่เราเห็นกันว่าหนึ่งในปัจจัยที่จะทำให้รัฐบาลอิงนี้อยู่ไม่ได้ เรื่องการร้องเรียนต่างๆที่พุ่งตรงไปที่คุณทักษิณเอ่ยคุณอิงเอ่ยหรือแม้แต่กระทั่งเพื่อไทยเองก็ตามเนี่ยมันถือว่าเป็นปัจจัยต้นๆเลยนะคะที่ประชาชนเนี่ยก็เชื่อ ว่าจะทำให้รัฐบาลอิงเนี่ยอยู่ได้ไม่ครบเทอมและด้วยปัจจัย ที่ประชาชนคิดเนี่ยมันคือมันคือผลเนาะของคำวินิจฉัยนะ แต่ที่พี่เต้พูดก็คือเหมือนว่าชิงยุบสภาหนีไปก่อนเลยจ้ะคือไม่ต้องรอวินิจฉัย ยุบก่อนเลยก่อนศาลรัฐธรรมนูญจะสั่งยุบพรรคและแกหนึ่งบวกหกด้วยเนี่ยนะคะอ่ะ จับตาดูเรื่องนี้ก็มีมีกระแสแรงมาอยู่เหมือนกันนะคะว่าอาจจะมีการยุบสภาหรือไม่อย่างไรนะคะทุกคนอ่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ